I'll take care of you. I don't want to be here if I can't be
안녕하세요 แนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีนะครับ
저는
อะไรต่อ
저는
ชอนนึ่น
입니다.
เซฟมิดา สวัสดีครับ
Lay me down tonight.
ใครไม่รู้นะครับ
ใช่ครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันฉายไปแล้วนะครับ ที่ช่อง YouTube เอส จี Entertainment นะครับ ไม่ใช่ช่อง เซฟ จี นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้บอกบอกบอกเฉยๆ
ใช่ครับ
แนะนำ <laughs> มึงรู้ใช่ไหมว่ากูโอเค
เอ้ยเออรู้เออเกือบละ
หลายทีแล้ว
เกือบละ
กูเป็นอย่างนี้หลายทีแล้ว
เกือบอ่านละไม่ได้เลย
ชอบพิมพ์มาอย่างเงี้ย
สาย
คนผมยาวมาก
แย่ปะ
แย่ไม่แค่ดีกว่า มีแสงไม่ได้ เพราะเนี่ยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ไงทุกคน มันก็เลยแบบ
เฮ้ยโอ้โห จริงด้วย
อันนี้เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ แต่มันจะมืด มันก็เลยแบบ
อืมมันย้อนแสงไงแสงอยู่นู่น
เพลงดังไปนิด อ๋อ แก้ได้แบบ
อะไร
ตัวเพลงอะ
Ladonna, everyone, come here right now.
แก้ไม่ได้แล้ว รอรอบหน้า นะครับ
เพลงดังครับ โอเคครับ ขอโทษครับ
รอบหน้ารอบหน้า ใส่ก็หล่อ ทราบครับ แต่ว่าถ้าใส่แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเฉยๆ
ใช่ครับ
แต่
แต่บางทีก็ใส่อย่างอื่น
ใส่ไม่ใส่ก็
เช่นพวก
สเปรย์ฉีดผม
ใช่ พวกแบบ
อ๋อ
พวก พวกเซ็ตผมมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ฟิลเตอร์ครับ
ครับ อืม
มันเป็นฟิลเตอร์
แต่ถ้าจะย้อนแสงเงี้ยกูไม่ต้องเซ็ตผมก็ได้ไม่ต้องมาเคลียร์ตัวเองมาก็ได้มึงมันปล่อยปล่อยไปก็ได้
ก็นี่ไงกูเนี่ย
เออเพราะตอนแรกเออก็มันเห็นแสง เฮ้ยโถ
ไม่ไม่กูดูว่าแบบลอยแดง
อ๋อ ไม่เป็นไร คุณสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันก็ก็แท็กเลย เจอกันครับ
เบาเพลงหน่อยครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ทำไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
มันลงไปแล้ว กินข้าวยังครับ กินแล้วครับ
เขาหมายถึงเพลงในไลฟ์ตอนนี้
ฮะ
โอ้มันมีตรงนี้เหรอ
พร้อมเป็นทีมเดียวกับพี่ไหม Tattoo Brow และ Tattoo Liner จาก Maybelline New York ตวัดเส้นให้คมชัด สะบัดคิ้วให้เรียงเส้น แล้วล็อกให้แน่นติดหน้า ออกไปเป็นตัวเองให้สุดเหวี่ยง ทรงไหนก็เอาอยู่ ติดแน่นไม่เลอะ
Maybe we'll do better. Maybe we'll do
อ่ะ
ได้แล้วแหละ แบบนึง
อย่าขำครับอย่าขำ มันเป็นความผิดพลาด เพลง <laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเพลง
อ่ะสรุปไม่มาสรุปเมื่อกี้เสียงใหม่เสียงหายใช่ไหมเอาพูดใหม่
อ่ามัน อ่าพูดใหม่เลย
ก็คือ
ตอนแรกอ่ะ
เราอะคนบอกว่าเพลงดังจังเลยเสียงพูดเบาเราก็นึกว่าอ๋อคลิปไอ
ใช่
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันนะแบบเออเสียงมัน
อ่าเพลงมันดังไม่ได้ยิน
มันเพลงมันดังแล้วก็เออแก้ไม่ได้ครับน่าจะแบบรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแก้ให้แล้วทุกคนก็ยังพิมพ์มาอยู่ว่าเพลงมันดังว่า
เพลงดัง เพลงมันดังเพลงอะไรวะ
เพลงมันเพลงมันดังแต่เดี๋ยวแก้คลิปหน้านะครับก็ขอโทษครับแก้คลิปหน้าเออเพราะว่าตอนที่เราอยู่ปัจจุบันตรงเนี้ย
นี่ก็ เพราะอันเนี้ย <laughs> มีแต่แอร์ที่ดัง
ใช่แล้วมันไม่มีเสียงเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กันเงียบมากเว้ยแล้วแบบปิดไฟใช่ไหมเปิดแค่โคมไฟ
เออ
ก็เลย แล้วก็คือมาดูคนก็ยังบอกอยู่สรุปว่ากูอะไม่เห็นที่มันขึ้นข้างบนเว้ยเป็นจอมีเสียงกูเข้าไปดูเฮ้ยเราเปิด
อ๋อขึ้นว่ามีเสียง
YouTube อยู่เว้ย
เราเปิด YouTube ได้เอ้ยเราเปิด YouTube ในการไลฟ์ได้
เออ
ทุกคนเพิ่งรู้ป่ะ
รู้รู้เหมือนกันแล้ว ก็เลยพอออกไปปิดกลับเข้ามาไลฟ์เสียงหายทุกคนบอกว่าเสียงหายเสียงหายก็เออ
เสียงหายก็
ไลฟ์ใหม่แล้วกัน
งั้นต้อง
งั้นฝากทุกคนเข้าไปเล่นเลยถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันเลยครับ
<laughs> ใน Twitter นะครับ
เออเข้าไปดูเข้าไปดูได้นะมันออกแล้ว
ไม่คือมัน on แล้วเพราะตอนแรกอ่ะเราบอกว่า on วันที่ยี่สิบสี่แต่เออเรา
ใช่ เดี๋ยววันยี่สิบสี่มีงานอื่นแทน
ใช่ใช่เราก็เลยมา
อืม
on วันนี้
งานมันชนอ่ะ
ซึ่งคลิปมันจะอยู่ใน YouTube ของ เอส จี Entertainment นะครับไม่ใช่ YouTube Save G นะครับแค่นั้นแหละฮะฝากด้วยครับ
ใช่ครับ อืม จริงๆ search The Sea Never Be Me ตอนนี้
ก็เจอ
ในเจอเจอแล้วใน YouTube ครับ แต่มันเป็นช่องใหม่แล้วมันไม่ค่อย
ไปซ้อมร้องเพลงอะไรมาร้องให้ฟังหน่อยสิครับ ช้างช้างช้าง
น้องเคย
เห็นช้างอะเปล่า
ล้างแอร์บ้างเสียงดังเชียวจริงอันนี้เห็นด้วย
ไม่ต้องเปลี่ยนแอร์
กูเป็นแอร์เลยเหรอ
มันไม่เกี่ยวกับว่ามัน
จริงเหรอ
ตันปะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เพลงในไลน์เมื่อคืนดีมาก
ดีที่ยังเป็นเพลง YouTube
ไลน์เออ ไลน์
ถ้าแบบดูชินจังอะไรเงี้ย
ช้างเจ็ดตัว
ตึ๊ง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 ชินสเกะชินสเตลูเออชินสเกะเอออยู่ฮาเลย
ดี ดีไม่เปิดอะไรแบบเพี้ยนๆอ่ะ ตกลงช้างมีกี่ตัว มีเยอะเลยครับ เป็นฝูง
ช้างมีสามตัวครับ
กินข้าวละขาบ
นะครับ
เอ้าเขารู้ได้ไงอะ อ่านปาก
เก่งอ่านปาก
เชี่ยเก่งมาก
อืม
รู้เลยว่าร้องเพลงอะไร
เฮ้ยทำไมผมกูชี้อย่างเงี้ย ผมกูชี้หน้ามึงอ่ะผมก็บอกว่าปุ้ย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 
มันบอกว่ามันแปบแล้ว
เอ้า ผมมึงตั้งไม่ได้ไม่ได้นี่มา
เก็บก่อน ทุกคนผมส้มมันหายไปแล้วอะ
เออผมส้มไปเซฟหายไปแล้ว
สงสัยมันกลายเป็นสีดำ
จริง
<laughs> ยอมผม ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอม
เออว่ะไม่ เดี๋ยวยอมผมส้มกัน เที่ยวงานวัดไหนกันไม่บอกหรอก
ไม่บอกไม่บอก
มีสิทธิ์มีงานหรอ ครับ แต่หมายถึงงานภายในนะ หมายถึงเราต้องทำงานกันเฉยๆครับ ต้นกล้าบนหัว <laughs> สิบแปด เราใกล้กล้องกันไปปะเพราะมันเลยแบบมันติดแล้วกลัวกลัวตัวกูติดมึงเกินอ่ะ
ต้องอย่างเงี้ย เนี่ย
อันนี้ไกลไปปะ อันนี้ก็เหมือนเดิม
เราต้องถอยต้องถอยออกมาแล้วเราจะอ่านเมนยังไงอะ
ก็เข้าไปอ่านอย่างเงี้ย ก็มีติด ใช่ อ่ะนี่ อืม ดีขึ้นไหม นอนก็ได้กูอ่ะโอ้โห
ทำไมมันซูมออกไม่ได้
เฮ้ย มันอันนี้มันสุกแล้วใช่มันได้ซูมเข้า
มันได้แค่ซูมเข้าป่ะ
Third food piece
ทัวร์อีสานที่รอคอยเดี๋ยวเจอกันครับผมที่เหนือ ใต้ออกตก
เรียกว่าทัวร์ลง
ทัวร์ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปหาครับ
ทัวร์ลง
เที่ยวกันมันจะมี
ไปเที่ยวเฉยๆ ส้มโตยัง
ส้มโตคืออะไรครับ
ต้อง
อ๋อ
ข้างหลัง
ไม่ต้นส้มนี่เขาให้เปล่า
หมดแล้วป่ะ
อ๋อกินหมดแล้วครับ <laughs> ไม่ทันได้
<laughs>
ซีรีส์ที่ไปถ่ายเกาหลีครับไม่รู้ครับไม่รู้เลยว่าตอนไหน
กูรู้กูรู้ ปีนี้
แล้ว เออน่าจะปีนี้แหละ
เออสรุปไม่ปีนี้ฮะเลย ได้ปลามากี่ตัว
อืมหนึ่งหนึ่งตัว
อืม
แต่ปล่อยแต่ปล่อยคืน
ใช่ตักได้ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าปล่อยคืน
อยากรู้อะว่ามันตักยากแค่ไหนเฉยๆอะก็เลยแบบลองเล่น
อืม ใช่ใช่ แอร์กระดังมาก ให้ปิดปะล่ะ
อย่าเลย
ได้เลย จริง เราคือตอนนี้เราอยู่แบบปิดไฟ เปิดแอร์เย็นเย็น พร้อมนอน <laughs> ทัวร์จีน
วันนี้เซฟจีกินอะไร กินกุ้ง กุ้งอะไรนะ กุ้งแก้ว
ยำเส้นแก้วใส่กุ้งแต่ว่าเป็นกุ้งสุก
อ่ะ อ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยกินของสดเท่าไหร่ ช่วงนี้ แอบ เว้นของสดจริงๆจีชอบของสดนะ แต่ว่าช่วงนี้เว้นประมาณหนึ่ง ตัวหนึ่งคือเสียไปกี่ชุดเก้า
ตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งอะ
อ๋อ
ปักปลาตัวหนึ่งใช้ไปเก้าอัน พี่เสื้อดำหล่อมาก ทราบครับ แต่ว่า ในกล้องอาจจะเก็บความหล่อจีได้ไม่หมด เพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันยังล้าหลังกว่าความหล่อจีเยอะครับ น่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งถึงจะตามทันนะ
ว่า
นะ
คนในไลฟ์ขำปะ
อะไรนะ
ขำเหมือนกูปะ
เขาไม่ขำ
อ๋อ
นี่แฟกต์
มันคือแปลกเหรอ
ใครเขาขำความจริงกัน
อ๋อ
หนูดิบกินไหมครับ โอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ก็ทุกคน
<laughs> มึงว่าไงนะ
หนูดิบกินไหมครับฮะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยช่วงนี้
<laughs> กินข้าวยังคะ แล้วครับผม
ไม่รู้จะตอบอะไรดีเลย
จริง อายุสิบสองเป็นบะหมี่ได้ไหมคะ
อายุสิบสองเป็นมัมมี่ได้ไหม อ๋อได้อะได้ได้
ได้อะเราเราเป็นกันที่จิตใจ
โอเค
อายุมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งถึงเซฟจะใกล้สามสิบแล้วแต่ว่าสองก็เป็นบะหมี่เซฟได้
ใช่ ต้องไปรับปริญญาแม่อีกแล้ว
คือ
หยอกเล่นนะครับ กินข้าวยังไงเอาเข้าปากครับ
เคียว คืน มี plan จะเจอ Proxie ในงานจีอีกไหมคะ บอกไม่ได้ครับ แต่มันไม่มีหรอกจริงๆเราก็บอกได้แหละไม่มีไม่มี
ใช่ใช่ใช่ยังไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี โป๊กเกอร์เป็นไหน
โป๊กเกอร์อยู่ในกรงครับเพิ่งเอาออกมาร้องเพลงแล้วดู เมื่อกี้รอยแดงเต็มมันมันมันเกาะหัวใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็ไต่ลงมาก็จะมีรอยบนหน้าผากหนึ่งอันแต่เนี้ยกล้องมันมืดก็เลยไม่เห็นแล้วก็
เออ
มาไต่เนี่ยแล้วก็เอาขวัญ
แต่ช่วงนี้มึงต้องต้องไอ้นี่มันก่อนนะต้องเหลาเราต้องเหลาปากมัน
อืมต้องเปลี่ยนปาก
ก็ตัดเล็บ เออ
<laughs> เปลี่ยนปาก
ช่วงนี้นี่ไอ้นี่จัดเลย
แหลมจัดเพิ่ง
เพลงใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉัน เป็นเป็นเพลงครับใช่เป็นเพลงครับ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นเพลงไปดูได้นะครับ
เป็นเพลงความยาวยี่สิบนาทีเพลงพร้อม เอ็ม วี เนื้อ
เพลงพอเอ็มบีอ๋อ
ใช่เนื้อร้องก็คือ
บอกว่า
เป็น
เนื้อร้องบอกว่า
เนื้อร้องว่าช้าง
บอกว่า ช้างช้าง
ช้างช้าง
อยากให้ปกเกอร์ร้องเพลง <laughs> อย่า อย่า คิดถึงโป๊กเกอร์จัง
โอ๊ยใช่
มีใครอยากเลี้ยงไหมฮะโป๊กเกอร์
อืม
ให้ยืมเลี้ยงหนึ่งวันปล่อยเช่าวันละห้าห้าสิบบาท แค่ไปเลี้ยง
ไม่มีใครเอาเอากูยังไม่เอาเลยกูยังเอาจะเอามันกลับไปที่บ้านที่แพร่มันอยู่เลย
ไม่เป็นไรนะโป๊กเกอร์
ก็เดี๋ยวเนี่ยเดือนนี้นะเอากลับไป
น่าเดือนนี้จะมีอีกตัวนึง <laughs> หยอกเล่นนะ โป๊กเกอร์หลับหรือยังยังครับผม โป๊กเกอร์ดื้อไหมดื้อครับ ขอท่อนฮุก
ขอท่อนฮุกเพลงถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันหน่อย
เชียร์อะไรวะ
มัน มัน
ถ้าพรุ่งนี้ ไม่มีฉัน เธอก็คงดีกว่า
เออถ้าพรุ่งนี้ ไม่มีฉัน
เธอก็มีความสุขดีดี
<laughs> ทำไมเป็นเศร้าทำไมดูเศร้าเลย โป๊กเกอร์ไม่อยากมีเพื่อนครับทุกวันนี้เล่นคนเดียวสนุกจัดเลยโป๊กเกอร์
เล่นเล่นเล่นมันเล่นแรงอ่ะทุกคน
อืม
มัน อย่าก็งับงับงับ
จริงไม่อยากเป็นบ้าป่าโป๊กเกอร์แล้วครับเพราะว่ามัน เหนื่อย
ไม่เป็นไร เรามีพ่อคนเดียว
เออเอาไปเลย
อันนี้โป๊กเกอร์บอก
ด้วย ถือก็ได้เหนื่อย
อยู่ข้างในเนื้อ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจอ๋อเหรอ
โอเค
เพิ่งร้องเมื่อกี้แค่
เอาละ
อยู่ในหัวอยู่
อ่ะต่ออ่ะ
อยู่ที่ใจกลางความปวด มันร้องไงวะ
ความเจ็บปวด
ความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชี
ไม่ครับไม่พอแล้วครับหมดหมดเวลาฟัง
ไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกไม่ต้องกลัว
ครับ ถ้าเราเป็นนกพวกเธอจะเลี้ยงเราไหม เราอยากให้เธอลองเลี้ยงตัวเองก่อน ฝนตกไหมอยาก
ฝนตก อยากอยากให้ฝนตก
ใช่ ตอนนี้อยากให้ฝนตก
คืออยากให้ฝนตกเวลานอนไม่ใช่ฝนตกเวลาเราไปไหน ไม่อยากให้ฝนตกเวลาใครไปไหนก็ตามอ่ะคือไม่ได้อยากให้ฝนตกแต่อยากให้เวลานอนอ่ะแล้วก็แบบมีเสียงฝน
อืม จริงๆอาจจะไม่ได้ชอบเม็ดฝนแต่ชอบบรรยากาศให้มันชื้นๆเฉยๆ
เออ ชอบ
กับเสียง
เออชอบแบบอืม
เออ
ที่เลี้ยงเราหน่อย
<laughs> ตรงตัวมากเลยนะ อันนี้ตรงตัวเลยเออจีเลี้ยงเราหน่อย
<laughs> พูดตรงๆ ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยครับถ้าผมผ่านมาได้ทุกคนก็ผ่านไปได้ครับ
จริง ไมค์ก็อยู่เซตเรียนจบอะ
แล้วเชื่อไหมทุกคนเกรดมหาลัยเซฟดีกว่าเกรดมัธยมอีก
เหรอแต่มัธยมเกรดเท่าไหร่
เท่าไหร่น้อยอ่ะ อืมกู ไม่ได้อันนั้นเลยอะ สายวิทย์อ่ะแต่ไม่ได้วิทย์เลย <laughs> มันจะเยอะได้ยังไงอะ
เอฟ <laughs> แต่เกรดมัธยมกูก็ไม่เยอะนะ
แต่ไม่ได้แย่ขนาดแบบแย่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะ
อืม
เรียนสายวิทย์แต่ไม่เอาสายวิทย์อะทุกคนมันไม่มีทางเกรดดีหรอก
แต่มหาลัยกูโอเค แต่มัธยมกูไม่กูไม่ดีเลย
ข้อสอบมอเกษตรยากจริงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับให้โจทย์มาให้โจทย์มาหน้าหนึ่ง
อืม
กับสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็เขียน
มหาลัยเกรดเท่าไหร่อืม สอง
อะไรวะประมาณ
สองจุดห้าสี่
ถ้ารวมอ่ะน่าจะเกือบสาม
เออ
สองจุดเก้าสองจุดสามอะไรแบบนั้น
สองจุดเก้า
เพราะบางเทอมมันก็แบบบางเทอมปรับตัวไม่ได้สองจุดสองบางเทอมได้สามสามจุดสี่อะไรแบบนี้มันก็
อืม อืม
ค้าค้ากันไป
ช่วงอัดคลิปสจีเกียรน่าจะตกปะ
<laughs>
<laughs> ใช่ปะเพราะว่า
ตตกหมดแหละ <coughs> ไม่บางตัวแบบไม่ได้ชอบเนี่ยมันดึงเกรด
เออตอนนั้นน่าจะแบบ
คิดไงถึงเรียนมอเกษตร เอาดีป่ะ
เพราะว่าตอนนั้นกู
เอา
กูไม่รู้ว่าจะเรียนมอะไรไง กูก็เลย
ใช่คือตอนมหกมันเรายังไม่เอาจริงก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร
เออ
ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนด้วยซ้ำ
กูก็เลยเลือกเรียนมอเกษตรเว้ย
มึงไม่ได้เรียนมอเกษตรไอ้สัตว์ ก็เลยเรียกก็เลยแบบว่าเออ
อืม
ได้รับตรงมอเกษตรพอดีก็โอเค
อืม
ได้แบบว่าออกมาเปิดประสบการณ์ที่กรุงเทพด้วย อันนั้นก็คือหนึ่ง <laughs> ในความคิดของ
อยากอยาก
เด็กเด็กที่แบบอ่ะเอาจริงอยู่ต่างจังหวัดใช่
อยู่แพ้อยู่แพ้ใช่ใช่
มันก็อยากเห็นแสงสีเสียงอยาก
อืม แทงสีเสียง
นู่นนี่นั่นอยาก ไม่แต่เรารู้อย่างหนึ่งคือคอนแบบว่าที่กรุงเทพมันดีกว่าตรงด้านที่แบบเจอคนเยอะ
อืม
มี connection เยอะ มีนู่นมีนี่อะไรแบบนี้
อืม อืม กรุงเทพเหนื่อยจริงเหนื่อย เฮ้ย ป้าป่ามา
ปะปะโดม
ป้าป่าโดม
พี่โดมครับ ช่วยหน่อยครับ นี่ผมยาวแล้วครับ มีคิวให้หรือเปล่า
<laughs> ไปด้วยไปด้วยดิตัดเหมือนกันช่วงนี้ยาวเหมือนกัน
อืม เป็น
อืม
skinhead
กินเฮดเลย พรุ่งนี้ตัดผมกูไม่เคยแบบเลือกทรงเลยนะ
ใช่
อืมแล้วแต่พี่โดม
ให้ให้คัดสรร
อืมเป็นฟิล
แค่บอกว่าเอาประมาณนี้
ไม่ด้วยกลัว
เอาล่ะ
เออ เฮ้ย ป้าป่ามาอีกคนหนึ่ง
อ่าปะปาเจมส์
เออ
จะเป็นเจมส์คาเมรอน
<laughs> จริงเขาไม่รอดมา
<laughs> โอ้โหจ๊อกอะ อะไรนะ
สรุปแป๊บนึงมองเกษตรยังไงนะ
อะไรนะตอน
มองเกษตรยังไงนะ
<coughs> มอเกษตรอ่ะมันก็สนุกดีครับผมเพื่อนเพื่อนน่ารัก
อืม รู้ป่าวว่าพี่พี่พี่ดมก็เรียนมอเกษตรนะ
ใช่เหรอ
พี่เจมส์ก็เรียนมอเกษตรกูก็เรียนมอเกษตร
เชียร์ทุกคนเรียนมอเกษตร
ใช่ทุกคนเรียนมอเกษตร
แต่เป็นเกษตร
ศาสตร์นั่นแหละ
จะเป็นเกษตร
ศาสตร์เลย
อ๋อเกษตรศาสตร์
เออใช่ไม่ใช่ลองถามดูดิ ลองถามดู
ใช่ไหมครับทุกคนจีเรียนมอเกษตรจริงไหมครับทุกคนตอบให้หน่อยครับ
อืม ใช่ กูเรียนเอก เอกภาษา
ภาษาลู
<laughs> เอวละลูก
<laughs> ภาษาลู
โหคอมเมนต์นี้ ขี้ชิปมาก
หลายอันเลย
คอมเมนต์นี้ขี้ชิปอันนี้ดูกูรู้สึกว่าอันนี้ดูขี้ชิปสุดเลยสำหรับกู
ไม่มันมีเยอะ
จริงเหรอ
นี่ มีเต็มเลย
จริงเหรอ
อืม จริงก็ได้
จริง จริงค่ะเคยเจอพี่จีในมออยู่
ใช่ครับ
รู้สึกคนเนี่ยที่เรียนอะอยู่
ภาษารู้ต้องลงเรียนทะเบียนที่ไหน
<laughs> ศาสตร์ด้านไหน จีเอ่อจบ major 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 นิเทศศาสตร์ครับสาขาภาษาลู
อืม
เชี่ย ไม่เซฟไม่ได้เรียนมอกรุงเทพ
ใช่ผมว่าเอา
เซฟไม่ได้มอเกษตร
ได้มอเกษตร
แต่จีก็เรียนมอเกษตรไง
แต่คนละสาขาคนละสาขาอันนี้
แค่คนละสาขาก็บอกแล้ว
อันนี้เอกภาษาลู
เรียนคนละลูก
อันนี้เอกรปส
นปส
รปส
รปส
อย่า
รบ
เชียเราพระเจ้าช่วย
เฮ้ย คุณจุงคุณจุงได้คุณจุง
สวัสดีสวัสดีครับน้องจุง
คุณจุง คุณจุงไปไปเลยมาสนุกไหมครับ ดูเหมือนชิปเหรอคะเหมือน
<laughs> ไม่ใช่เหมือน
เออ คอมเมนต์ตอนโอ้โหไม่ได้เหมือนชิปเรียกว่าขี้ชิปดีกว่า Say hi Cambodian fan พี่เซฟ
อ่าพูดไงว่า
ไม่พูดได้ด้วยเหรอ
ไม่เหมือนเคยเคยให้เขาสอนไว้ว่าพูดยังไงแต่จำไม่ได้แล้วว่า
จริงเหรอ
Cambodia เหรอ มึงจำได้ปะ
จำไม่ได้
Hello
<laughs>
<laughs> Basic เธอมองไหล
หรือจริงๆแล้วเอ้ยใช่จุงก็เรียนมอเกษตร
อ้าว อ้าวจุงก็เรียนมเกษตรเหรออีกคนนึงเหรอ
จุงก็เรียนมอเกษตรจุงก็เรียนมอเกษตร
เชี่ย ครอบครัว เน้นแฟนเหลือเกิน
ทุกคนใช่จุงก็เรียนมอเกษตรจริงๆลองถามจุงเลยจุงเรียนมอเกษตร ลำบากเนาะการถือกล้องอยู่ตรงมุมนี้
อยากให้มันแบบขยายออกมาได้อีกเนาะนิดนึง
ผมมันไม่ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนี้ เราตามน้ำไปหน่อยดิจุง เราแบบเราเรานิดนึงเราแบบ
จริงเขามาตั้งไกลเขาปูมาแบบ
ใช่ครับ เออตอนเนี้ย
ตั้งแต่แพร่แล้วอ่ะ
ตั้งแต่พี่เจมมี่เจมส์ก็เรียนมอเกษตรตั้งแต่ตอนเนี้ยทุกคนที่เข้ามา
เรียนมอเกษตรหมด
เรียนมอเกษตรหมด
จะโดนฟ้องปะวะ
ไม่ยังไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำให้เขาเสียหายเลยเออ
อ๋อโอเคเขาเพิ่ม
เออ
มอเกษตรดีนะครับ
อืม
อยากเป็นมัมมี่พี่จีได้ปะ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ฮะ
อ๋อรำคาญผมอยากตัดผมแล้ว Hello from Thailand <laughs> ครับ
ไม่เงกนะจิ
อืมไม่นี่นะจ๊ะ พี่จุงเรียนมอเกษตรเอก
ตอนนี้หนูอายุสิบสี่
<laughs>
อยากเรียนมอเกษตรเหมือนกันอีกหนึ่งปี
ครับ
สู้ๆครับ หรือว่าเป็น
อีกหนึ่งปีเข้าเรียนแล้วก็อีกหกปีจบ
นานไปนานไป เอาแค่หมอหมออะหมอนี่กี่ปีนะหกปะ
หมอแล้วแต่แล้วแต่นี้เลย
หกหรือโหหมอนี่เรียนนานมากอะ
หมอแล้วแต่แล้วแต่เออแล้วแต่แล้วแต่ต่อเลยแหละ เซฟจิ้มแก้มโอนยี่สิบถ้าเป็นสองหมื่นนะให้จิ้ม
โอนมาก่อน <laughs> โอนมาก่อน
<laughs> มาก่อนยี่สิบเก้าหรอ สวัสดีครับเดลนี่เดลก็เรียนมอเกษตรนะ
ใช่
เออทุกคนรู้ปะ
พี่เดียวสวัสดี
เดลเรียนเกษตรอินเตอร์
อินเตอร์ด้วย
อินเตอร์เกษตร
คณะ
กะเพรา
<laughs> คณะทำกะเพรานะครับ ใช่เปล่าใช่ป่ะเดียว
จีมีแฟนแล้วจีมีแล้วครับอยู่ที่เกษตร แป๊บนึงกูรู้กูว่าไอ้เชี่ยคือกูอ่ะเราได้เออเออ
จริงมึงเนี่ยมึงมึง มึงอะมั่วไปหมดละ
ไม่คือกูอ่ะจะเล่นเกษตรเว้ยแต่กูอ่ะพอพูดแล้วกูมันนึกขึ้นได้เว้ยว่า
<laughs> ว่ากูมาเรียน
ว่าเออ
เนี่ยเล่นเยอะไปอย่างเงี้ยแหละ
จริงเหรอเฮียแป๊บนึงข้ามไปก่อน
พูดมั่วครับ โอเคปิด
เมื่อกี้มันมั่วนะมันมั่วมันมันแบบมัน
ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ครับ
มันชินกับมุกนะ
อ่ามันเป็นมุกมันเป็นมุก
เออ
มันคือมุกทุกคนมุกแบบ
มุกมุกเข้าใจไหมคือมัน
มุก แบบชานมไข่มุกอย่างเงี้ย
แบบ
ทำงานแสง
เอ้ยไวยพจน์เพชรพัฒน์
ไอ้พัดเพชรพด
เออมันคือแบบเป็นไวท์เนี่ยทุกคนเข้าใจป่ะ
ใช่
อืม ผมยุ่งเหรอ
แต่ได้ไม่มีอะไรไปดีกว่า เอาจริงมันเป็นมุกครับมันเป็นมุกอ่านี่
เออ มุกครับมุกมุกมุก ทุกคนไปดูไอ้ The Sea Never Be Me กันนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้เราเราลงแบบ Is Out แล้วนะฮะอยู่ในช่อง เอ จี Entertainment YouTube นะ ใช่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 
ใช่ครับ
ก็มันเอียงๆเนาะ
ไป บ๊ายบายครับ
ครับ